ทดสอบค่ะ กราบนมัสการพ่อท่านท่านสมณะท่านสิกขมาเจริญธรรมค่ะทุกท่านที่อยู่ที่นี่ค่ะสวผู้รักชาติทุกท่านค่ะนะคะ วันนี้เด็กๆนะคะ เรียกรวมตัวกันบอกว่ามาช่วยร้องเพลงหน่อยเขาก็มากันทันทีเลยนะคะตบมือให้กับเด็กๆหน่อยค่ะ
ระวังสายระวังสายระวังเตะสายระวัง
ค่ะ มีเสียงไหมคะตัวนั้นมีเสียงไหมคะคือเนื่องจากฉุกละหุกค่ะเด็กๆไม่สามารถขึ้นไปบนเวทีได้กลัวจะพัดตกลงมาก็เลยได้ความอนุเคราะห์นะคะ
ควบคุมเสียงยังอยู่นี่เลย
ค่ะ
บอกแล้วว่าอย่ารีบ
ค่ะตอนนี้นะคะก็เกิดเหตุขัดข้องนิดนึงนะคะตบมือให้กำลังใจคุณลุงสุริยันหน่อยค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังเสียงเพลงอันไพเราะนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวให้เด็กๆสักคนหนึ่ง ไม่มีเสียงเขากำลังต่ออยู่ค่ะ ทุกบรรยากาศรายงานความจริงเดี๋ยวขอเชิญน้องหนุ่งหนิงมาตรงนี้เลยค่ะน้องหนุ่งหนิงคะ น้องหนิงจะพูดอะไรพูดเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
พูดเลย
ออกมารวมพลังกันให้มากๆนะคะสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
เดี๋ยวนะคะเสียงหลุด
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ขอบคุณค่ะ
ทดสอบค่ะเนื่องจากเวลามีน้อยนะคะเราต้อง ร้องเลยนะคะ
พี่มินขยับไปหน่อย มันติดแล้วมันติดแล้ว เอาไปตรงกลางกลาง ติดแล้วติดแล้วติดยัง ฮัลโหล ทหารพระราชาตัวจริงอยู่ที่นี่กันแล้วใช่ไหมคะ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ดังกว่านี้ค่ะสู้ไม่สู้ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ประเทศชาติกำลังแย่อยู่นะคะ ลุงป้านาอาปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้องคะอย่าปล่อยให้ บ้านเมืองเป็นอย่างนี้อีกต่อไปนะคะออกมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองให้ดีขึ้นกว่านี้เถอะค่ะ หนูเชื่อว่าพลังที่บริสุทธิ์ของประชาชนจะช่วยเปลี่ยนแปลงประเทศชาติได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปรับฟังเพลงทหารพระราชาค่ะทหารพระราชาอยู่ที่ไหนกันคะช่วยตบมือหน่อยค่ะ
เกียรติยศคือสิ่งที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เราบรรพชนที่ชีพ มา บัดนี้ให้รีลุกรานเราเลือกทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติทุกขาพอตลาดด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวาเพราะเราคือทหารพระราชา อยู่ใกล้ไหมอยู่ใกล้ไหม ศัตรูที่ดูไม่ออกถ้าไม่มีตาบอดว่าเป็นศัตรู แต่ผู้คนก็ยังอยากรู้พฤติกรรมศัตรูประเจอประจาน ศึกภายนอกยังไม่เท่าไร ศึกภายในโลกได้นะว่าวัน การนำขาทหารไปซ้อมทางสร้างตัว ให้เราฟังศึกภายนอกเราไม่กลัวใครเราเป็นศึกภายในบอกได้นะน่ากลัว มาหาตามภัยกำลังก่อตัวอยู่ในโลกบ้านเรา ต้องแยกมิตรแยกศัตรูต้องตื่นโลกอย่างกล้าหาญก็ลองหมุนเร็วขึ้นทุกวันตื่นเถิดทหารไทย พอทหารก็เป็นคน มีชีวิตจิตวิญญาณแต่ต้องหัวเป็นหัวงานทหารตะกัว ภายนอกยังไม่เท่าไร ศึกภายในบอกได้ว่าวัน เมื่อการเมืองนำขาทหารไปสู่ทางสร้างตัว ให้เราเป็นศึกภายนอกเราไม่กลัวใครรบศึกภายในบอกได้ว่าน่ากลัว มหาตภัยกำลังก่อตัวอยู่ในโลกบ้านเรา ต้องแยกมิตรแยกศัตรู จะตื่นรู้ยังกล้าหาญ โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวันถึงเถิดทหารไทย พอทหารก็เป็นคน มีชีวิตจิตวิญญาณอย่าก้มหัวเป็นหัว ทหารตะกัว เกียรติยศคือสิ่ง ที่ห่วงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เราบรรพชนที่ชีแงมา วันนี้ให้รี รุกรานเราเลือกทหารนักรบผู้กล้าจะไม่ยอมให้ชาติ พักเพราะตลาด อำนาจอิทธิพลเงินตรา ยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องโดยชีวา
เขามีป้ายบอกว่าผู้ชุมนุมกองทัพธรรมเนี่ยเป็นผู้ปิดถนน แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้ปิดใช่ไหมคะ คนที่ปิดคือใครคะ คนที่ปิดคือใครคะ ดังนั้นเนี่ยขอให้เข้าใจนะคะว่าเราเนี่ยไม่ได้ปิดถนนนะคะ เพราะหนูเนี่ยยังเห็นรถผ่านไปผ่านมาอยู่เลย ดังนั้นคนที่ปิดถนนเนี่ยคือ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเนี่ยพบกับเพลงเราสู้นะคะ
ฮัลโหล1 2 3บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลโลนภายหน้า พระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมา ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่ สู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา ทำลายเชิญ เราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว สู้ไม่สู้
ใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลโลนภายหน้า จะได้มีพระโสธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย
ยอมให้ผู้ใด
มาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายจึงเป็น
คนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีระเบิดลงกันรายวัน แต่ว่าทำไมที่นั่นถึงมีตำรวจน้อยล่ะคะ แต่มาถึงหน้าทำเนียบทำไมตำรวจกลับเยอะล่ะคะ ประชาชนที่นี่เขาไม่พก ระเบิดหรือว่าอาวุธมาหรอกนะคะ หนูว่าถ้าเอาเวลามาเฝ้าหน้าทำเนียบไปปกป้องบ้านเมืองยังจะดีกว่านะคะ ทุกท่านเห็นด้วยไหมคะ ขอบคุณค่ะ
อย่างนี้ต้องโค่นระบอบทักษิณไหมคะ ไปฟังเพลงกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณค่ะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ดัง ๆ เลยครับ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ
เราประชาชนไทย
ร่วมดวงใจ
ขับไล่เผด็จการ เสียสละออกมาสู้กู้ไทยให้ลูกหลานอำนาจรัฐอันธพาลต้องสิ้นไป ถือธงธรรมนำเรามวลหมู่มิตรล้อมดวงจิตที่ชีวิตต้องไทย นาทุนหยาบบาปชั่วร้ายมารผ่านภัยไม่หวั่นไหวไม่หวั่นเกรง กองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณมารแผ่นดินต้องย่อยยับพินาศไป ลุกขึ้นสู้ทางโถมโหมรุกบุกเข้าไปอนาคตการเมืองใหม่ในแผ่นดิน ลุกขึ้นเถิดกองทัพประชาชนกล้าติดอาวุธทางปัญญากู้แผ่นดิน ล้มอำนาจทุนทรราชให้หมดสิ้นระบอบทักษิณต้องพินาศจากเมืองไทย กองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณมารแผ่นดินต้องย่อยยับพินาศไป ลุกขึ้นสู่ทางโถมโหมรุกบุกเข้าไปอนาคตการเมืองใหม่ในแผ่นดิน ลุกขึ้นเถิดกองทัพประชาชนกล้าติดอาวุธทางปัญญากู้แผ่นดิน ล้มอำนาจทุนทรราชไทยหมดสิ้นระบอบทักษิณต้องพินาศจากเมืองไทย ล้มอำนาจทุนทรราชไทยหมดสิ้นระบอบทักษิณต้องพินาศจากเมืองไทย
พวกหนูเด็กอนุบาลก็ออกมากันแล้ว พี่ๆนักศึกษาออกมากันเยอะๆนะคะ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
สู้สู้
พี่นักเรียนนักศึกษาออกมาเยอะๆนะคะ อย่าให้อายเด็กอนุบาลเด็กประถมนะคะ หน้ากากขาวก็มาเยอะๆด้วยนะคะ
พวกเรามาที่นี่เพื่อให้นายกรัฐมนตรีถอนร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่มาของสมาชิกวุฒิสภาเนื่องจากว่าพบความไม่โปร่งใสในการร่างรัฐธรรมนูญนี้ มีทั้งการกดบัตรแทนกัน ทั้งร่างรัฐธรรมนูญไม่ตรงกับสำเนา พี่น้องประชาชนคนไทยยังจะปล่อยให้นักการเมืองแก้ไขรัฐธรรมนูญตามใจชอบอีกหรือครับยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
สู้ไม่สู้
สู้สู้
ออกมาสู้กันที่หน้าทำเนียบนะครับอย่าให้นักการเมืองออกมาโกงกินประเทศไทยจนไม่เหลือนะครับขอบคุณครับ
แน่นอน
เชิญพี่นักศึกษานักเรียนออกมาเยอะๆออกมาเยอะ
เด็กไทยหัวใจ
หมดเวลาแล้วค่ะ เด็กไทยหัวใจรักชาติพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเจริญ
เจริญธรรมสำนึกดี
ขอเสียงตบมือหน่อยครับพี่น้องครับ
ดี
ครับ
พูดเลยครับ
ค่ะ
ๆเชิญเลย
แล้วเราจะแวะมาให้กำลังใจ
ครับปล่อย
เชิญนักเรียนนักศึกษา
ไหมนะคะ
ปล่อยปาก
นักเรียนนักศึกษาออกมากันเยอะๆนะครับ มาแสดงพลังว่าเด็กก็คืออนาคตของชาติมีสิทธิ์เป็นเจ้าของประเทศไทยครับ
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ